นะครับ เดี๋ยว มาสอนตอนนี้อยู่ ในช่วงกอเก็บ เดี๋ยวผมใช้ตัวนี้ก่อน สูตร กอเก็บ เราก็ตั้งป้อมกันได้นะฮะ กอเก็บใช่ไหม มา เริ่ม คราวนี้ผม ใช้หัว 3.5 กรัมครับ ปรับเบรก ให้ดี ช็อค20หัวจิก 3.5 นะคราวนี้เราเริ่มจากพื้นก่อน รอสายตกน้ำสายหย่อนปุ๊บตก กอเลย ขึ้นมาทันที ค่อยๆกอ ลดเมื่อถึงเหยื่อใกล้ก็ลดปลายคันลงครับ เพราะว่าปลาอาจจะกินได้ทุกขณะ ไม้สองที่เดิมหน้าดิน เช็คสายให้ตึง แล้วก็รอตกพื้นกอนี่ก็คือการวิธีการกรอหน้าดินผมจะไล่ระดับตั้งแต่หน้าดินมาก่อนเนาะ ไล่หน้าดินมาก่อน อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะก็คือถ้ามันยังไม่กินก็ไม่เป็นไรเพราะล่อเราก็ ไล่เป็นพื้นที่เป็นพัดไปเลยนะพื้นที่ทีซ้ายขวาซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาที ซ้ายทีขวาทีไปเรื่อยเพราะว่าเราต้องไล่ให้มัน พื้นที่ข้างหน้าเราหมดก่อนพื้นที่ข้างหน้าเราก็มองว่าอ่ะเนี่ยมุมประมาณเนี้ยนะแต่อย่าไปตีไกลเกินเพราะว่ามันจะ รบกวนคนอื่น นี่ ผมก็ยังตีเหมือนเดิมนะครับรอตกหน้าดินแล้วผมก็กรอ นี่คือระดับราบมากับหน้าดินนะฮะ แต่ความเร็วรอกของนานาเนี่ย นานาต้องไปadjust เอาเองนะครับว่าความเร็วรอบของนานาเท่าไหร่กอหมุนเร็วแค่ไหนให้มันอยู่บริเวณ หน้าดินส่วนของผมก็ประมาณนี้ ผมรู้อยู่แล้วนะ เพราะผมกออันนี้จนชินแล้ว โอ้โหกินแบบไม่รู้เรื่อง เนี่ยฮะหน้าดินไม้ที่6ปลาซ้ายตัวนะครับเบรกอ่อนเบรกอ่อน อะไรพี่ กินแบบไม่รู้เรื่อง กินโคตรเบา โอ้ยช็อก20เองพี่ นี่ตัวที่6หัว 3.5 ใส่ปูข้างล่างพี่ พอได้อยู่โอ้ ได้ เดี๋ยวเราอย่าให้มันผมไม่อยากให้มัน โดดนะ โอ้โห หัว 3.5 ขอบคุณครับพี่เอก เดี๋ยวเราก็ เหมือนเดิม เช็ค action ก่อนนะ โอเค โอ้ ลืมเช็คช็อคว่ะ สักครู่หนึ่งว่าช็อค20โอเค ไม่โดน พอไหว โอ้ เหมือนเดิมครับ ผมลองตกหน้าดินก็เมื่อกี้มันกินนะ ก็เหมือนเดิม เฮ้ย ผมลืม โดนน้าหรือเปล่า เฮ้ย ผมลืมเก็บน้ำเช้าเลย
น่าจะได้ใช้หมดทุกตัวนะ
น้ำเช้านะซื้อมากี่ตัว 10เหรอ
10 ตัว
ผมนับไอ้3ทางมา10ตัว ทำไมมันขาดวะนะ
ไม่เหลืออยู่ที่ผมนี่
อ๋อ ใส่ไม่ทัน
ใส่ไม่ทันใส่ไม่ครบไม่ใช่ใส่ไม่ทันหรอกไม่เห็น
อ๋อ โอเค
มีปลาเก่าด้วย
มีปลาเก๋าดิ ผอมปะ
ปลาเก่ามันจะขายไปแล้ว
เล็กเลยปะ แล่แบบ ทอดกินซีล
ผมได้ตัวแรกไม้แรกเลยปลา ไม่ได้ผ่อนดีกว่าไม่ได้อยู่แล้ว ตายตัว โอ้ลืมมาปลาสั้นไว้อยู่ที่มันเดือนแล้วมั้ง
ไม่ถึง3อาทิตย์ แต่ก็ใกล้ละ
ได้แล้วใช่ไหม
ปลาแม่งใหญ่วะ <laughs> แม่ง ผมแม่งโดนแต่ตัวไม่เป็นไร ผมแม่งกลัว มันหวาน ช็อกแม่ง โดนช็อกด้วย ขอบคุณครับ
ผมเด้อผมเด้อ
ตัวที่2กอเก็บ ติดนิดเดียวเองอะ 7